ค่ะพบกับช่องฟ้าใสปีใหม่ Channel นะคะ วันนี้เราจะมากินผักอบกรอบนะคะ ถุงครึ่งกิโลค่ะ มาแกะให้หน่อย
ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะถุงนี่ค่ะ
นี่นะคะเรามาเทกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เก็บค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ งั้นหนูขอกินกล้วยก่อนนะคะ
งั้นขอกินมันฝรั่งก่อนเลยค่ะ
มันออกหวานๆค่ะ หวานๆมันๆอร่อยมาก
เหมือนกินเฟรนช์ฟรายเลยค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
ในเฟรนช์ฟราย
อันนี้มันหอม หวานละมุนกรอบๆมันๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิม อันนี้แรกแรกใส่
อ๋อแตงกวา
เรามาชิมแตงกวากันนะคะ
อันนี้มันม่วงนะคะ ขอชิ้นใหญ่ๆเลย
เค็มๆมันๆอร่อยมากเลยค่ะ
มันม่วงหวานหวานมันๆหอมๆอร่อยค่ะ กรอบด้วย
อร่อยมากค่ะ กรอบมากเลยค่ะ
กรอบค่ะ ต่อไปกินกล้วยค่ะ
ต่อไปเราจะลองแครอทกันนะคะ แครอทหวานค่ะ หวานมัน อร่อยค่ะ
กล้วยก็หวานหวานหอมหอมอร่อยกรอบๆค่ะ บีทรูทค่ะ
ต่อไปเอาพุทราค่ะ
บีทรูทหอมหอมมันมันกรอบๆในปาก อร่อยค่ะ
ต่อไปพุทรานะคะ โอ๊ะแข็งค่ะ
บีทรูทอร่อยค่ะ
พุทราหวานๆค่ะ อร่อยค่ะแต่แข็ง
เอาแตงกวาค่ะ แต่อันนี้จะชิ้นเล็กไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แตงกวาจะคล้ายบีทรูทนะคะ แต่ว่าสีเขียวค่ะ เราจะมาลองแครอทกันนะคะ แครอทก็กรอบๆ แล้วก็ เหมือนเอาแครอทมาอบ เพราะว่ามันคือผักอบกรอบค่ะ มันกรอบๆ แล้วก็ได้รสชาติแครอท กระเจี๊ยบชิ้นสุดท้ายนะคะ
นี่ค่ะ เป็นไงบ้าง
อุ้ย อร่อยมากอร่อย
มันออกเค็มๆหวานๆมันๆค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เราขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรนะคะ
ค่ะสวัสดี
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ